PIT Channel สวัสดีจ้า พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพบกับพิมพ์อีกแล้วจ้า เดี๋ยวมื้อนี้พิมพ์สิมาหยัง เดี๋ยวพิมพ์ก็สิพาพี่น้องมา นี่จ้า มาเฮ็ดกับข้าวจ้า <laughs> ก็คือจั่งพิมพ์เว้าไว้แหล้วเนาะจ้า พิมพ์ก็สิพยายามเฮ็ดกับข้าวที่แบบมีประโยชน์ มีประโยชน์ต่อร่างกาย ดีต่อสุขภาพเนาะจ้าเนาะ พี่น้องสู่ผู้สู่คนจั่งสิได้มีสุขภาพดีไปนำกันกับพิมพ์จ้า เดี๋ยวพิมพ์ก็สิดัดแปลงแบบว่าสูตรจากแบบว่าสูตรอาหารที่มีอยู่แล้วเนาะจ้า พิมพ์ก็สิเอามาดัดแปลงแด่นิดๆหน่อยๆ เพื่อที่สิให้ดีต่อสุขภาพเฮาหลายขึ้นกว่าเก่า เดี๋ยวมื้อนี้สิมามีหยัง เดี๋ยวพิมพ์สิพามาเบิ่งเด้อจ้า อันนี้ครั้งแรกเด้อจ้า เพราะว่าพิมพ์เพิ่งคิดขึ้นมามื้อนี้ล่ะจ้า ไปเฮ็ดงาน ทั้งเฮ็ดงานทั้งคิดขึ้นว่า เอ๊ะ สิเฮ็ดหยัง พาพี่น้องเฮ็ดหยังกินน้อบาดนี้ แล้วเจ้าของก็จั่งสิได้กินนำ <laughs> สิได้เอาไปที่ทำงานนำจ้า ง่ายสะดวกสบายพร้อม มื้อนี้พิมพ์สิพามาเฮ็ดไก่ยอบีทรูทจ้า ผลบีทรูท หลายคน พี่น้องหลายคนอาจสิฮู้คุณประโยชน์เนาะจ้า แต่ว่าอีกหลายคนคือกันอาจสิบ่ฮู้ เดี๋ยวพิมพ์ก็สิ คลิปต่อไป เดี๋ยวพิมพ์ก็สิมาบอกเนาะจ้าว่า เดี๋ยวคลิปต่อไปเด้อจ้า เดี๋ยวพิมพ์ก็สิพา เดี๋ยวพิมพ์ก็สิมาเว้าสู่ฟังเด้อจ้าว่า คุณประโยชน์ของผลบีทรูทเนี่ยจ้า หัวบีทรูทเนี่ย มีอีหยังแหน่ แล้วก็มีวิตามินหยังแหน่ แต่ว่าพิมพ์บอกเลยจ้าว่าประโยชน์เหลือหลายจ้า มีประโยชน์หลายค่ะ <laughs> ผู้หนึ่งสิไปเข้าห้องน้ำ อันคานไปอยู่จ้า ย้านเข้ากล้อง <laughs> โอ้ย พี่น้องจ้า เดี๋ยวมาเข้าเรื่องต่อกันจ้า เมื่อกี้มีแต่แมวน้อย <laughs> คานเข้าไป แมวอิง <laughs> เดี๋ยวพิมพ์ก็สิมาเว้าให้ฟังนะจ้าว่ามีประโยชน์อีหยังแหน่ ส่วนคลิปนี้นะจ้า พิมพ์ก็สิมาบอกสูตรจ้า มาบอกสูตรว่าพิมพ์ใส่อีหยังแหน่ มันสิเป็นจั่งใดมื้อเนี่ย เฮ็ดครั้งแรกเด้จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ครั้งแรกอีหลีจ้า <laughs> สิกินได้หรือกินบ่ได้นี่กะต้องเบิ่ง ต้องมาเบิ่งกันจ้า มาซอยชิมนำแหน่เด้อจ้า <laughs> พิมพ์ก็ขอให้มันกินได้นะจ้า เพราะว่าถ้าเกิดว่ากินได้แล้วแซ่บนี่ โอ้ย ดีต่อสุขภาพแป๊ะตายเลยจ้า รับรองได้ เดี๋ยวมาลองชิมกันเด้อจ้าเด้อ ว่าสิเป็นรสชาติจั่งใด ว่าหน้าตาก็สิเป็นจั่งใด เดี๋ยวมาพิสูจน์กันจ้าว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดเนาะจ้าครั้งแรก ส่วนผสมอีหยังพิมพ์ก็กะปริมาณเอาเบิ่งเอาแต่ว่าพิมพ์ก็เบิ่งจากคลิปพี่น้องเพิ่นคือกันล่ะจ้า แล้วพิมพ์ก็มาดัดแปลงเอา อุ้ยมาสีสันเป็นตาแซ่บแต่เดี๋ยวเอาให้เบิ่งจ้าพี่น้อง พูดแล้ว ถึงบ่เป็นมือโปรก็ ถือว่าหน้าตาก็โอเคอยู่จ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวเด้อพิมพ์ตัดก่อน อ่ะเดี๋ยว หมุนกล้องให้ หน้าตา อุ้ยมันนุ่มเด้งดีดีจ้า สำหรับสูตรเด้อจ้าเด้อ กะพิมพ์กะเฮ็ดไว้อยู่ พิมพ์กะเฮ็ดคลิปไว้หลังนี่จ้า หลังคลิป สูตรของพิมพ์ นี่จ้าหน้าตา เป็นตาแซ่บคือหยังเนี่ยจ้าเดี๋ยวพิมพ์ขอชิมรสชาติกันเด้อจ้าเด้อ มือล้างแล้วล่ะจ้า <laughs> ชิมเบิ่งก่อน คนน้อยก็นั่งอยู่ในห้องพุ่น รสชาติใช้ได้เลยจ้าพี่น้อง เด้งนุ่ม ผลบลูทูธก็สิออกหวานๆแล้วมันก็สิมีรสหวานของ บลูทูธว่าซั่น <laughs> บีทรูทอะ บ่ฮู้ว่าพิมพ์เอิ้นถูกหรือบ่ถูกพุจ้า เห็นไหมจ้า มีวิตามินหลายหลายจ้ามีสารต้านอนุมูลอิสระพร้อม โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้สูตรดีแล้วพี่น้องจ้า สูตรพิมพ์ก็มีให้ไว้ท้ายคลิปแล้วจ้าเด้ออย่าลืมไปเบิ่งจ้า แต่ว่าก่อนจะไปเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามนะจ้ากดติดตามช่อง PIT Channel ของพิมพ์นำแน่ แล้วพี่น้องก็สิได้แบบว่า ได้ เห็นคลิปต่อๆไปของพิมพ์จ้า แต่ว่าอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้าเด้อ จังสิได้แบบเห็นก่อนหมู่เลยกลิ้งกลิ้งขึ้นมา มาแล้วช่องพิษนะจ้า แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องจ้า บาดนี้หันก็กินข้าวแล้วบาดนี้ก็มากินอีกบาดเนี่ย แซ่บแซ่บแซ่บ คันพี่น้องผู้ใดเด้อจ้า เห็นคลิปนี้ว่าเป็นประโยชน์เนี่ยจ้า แล้วก็ดีต่อสุขภาพ ซอยกดแชร์ให้พิมพ์ได้เด้อจ้า แชร์ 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 แชร์นี่แหละจ้า <laughs> ถึงแชร์ถึงแชร์เลย พิมพ์ก็ขอขอบคุณไว้ตรงนี้เลยจ้าเด้อ ซอยเป็นกำลังใจให้พิมพ์แหน่เด้อจ้าเด้อ พิมพ์จั่งสิได้คิดสูตรใหม่ๆ สูตรที่มีประโยชน์ต่อพี่น้องเนี่ยจ้า ต่อไปจ้า ผู้ซิมก็บ่มา เดี๋ยวคลิปสิยาวก่อน เดี๋ยวคันซั้นตัดไปเบิ่งสูตรเลยเด้อจ้าเด้อพี่น้อง